เดือนกรกฎาคมนี้ดาวการเงินได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีจะเป็นอย่างไรกันบ้างมาลองฟังกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทำไปเรื่อยนะคะ บายเนเน่พยากรณ์ค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ค่ะ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ดาวการเงินของท่านคือดาวศุกร์ซึ่งในช่วงระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 27 กรกฎาคมค่ะ ดาวการเงินของท่านได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเกษตราธิบดีนะคะคำว่าเกษตรหมายถึงว่ามั่นคงนะคะ แล้วดาวการเงินดวงนี้ก็คืออยู่ในเรือนสุภะคำว่าสุภะคือความสุขความสำเร็จความสมหวังค่ะ เพราะฉะนั้นการเงินของท่านจะดีขึ้นนะคะ หลังจากวันที่ 2 กรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะ จนถึงวันที่ 27 กรกฎาคมนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ว่าคาดหวังเงินส่วนไหนไว้ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินนั้นมาค่ะ โดยเฉพาะสำหรับท่านที่ทำในลักษณะของเกณฑ์ในเรื่องของค้าขายนะคะมีเกณฑ์ของการได้รับผลกำไรที่ดีค่ะ ในด้านของการงานนะคะ ดาวการงานของท่านในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ได้ตำแหน่งที่ดีค่ะ ในช่วงของ ก่อนวันที่ 19 กรกฎาคมนะคะ ดาวการงานของท่านอยู่ในเรือนลาภะนะคะ และหลังจากวันที่ 19 กรกฎาคม ดาวการงานจะถอยหลังกลับเข้าสู่เรือนกัมมะ ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเกษตราธิบดีค่ะ จะเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่มั่นคงในด้านของการงานนะคะ งานมีเกณฑ์ของการที่ประสบความสำเร็จรวมทั้งงานที่โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาค่ะ มีเกณฑ์ของการเจรจาต่างๆ ได้ประสบความสำเร็จและราบรื่นนะคะ มีเกณฑ์ของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งส่วนท่านใดที่หางานอยู่หรือว่าสมัครงานที่ไหนไว้นะคะ หรือวางแผนที่จะสัมภาษณ์เนาะในช่วงจังหวะดังกล่าวหรือช่วงในเดือนของเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ มีเกณฑ์ของการประสบความสำเร็จได้งานตามที่หวังอยู่ค่ะ ต่อมาในด้านของความรักนะคะ ดาวคนรักคู่ครองของท่านนะคะ คือดาวพฤหัสนะคะ ดาว คนรักคู่ครองของท่านเข้าสู่เรือนการงาน หมายถึงว่าสำหรับท่านที่มีคู่นะคะ มีเกณฑ์ของการที่คู่สามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาในด้านของการงานได้นะคะ แต่จะเป็นในลักษณะที่ว่าตัวของท่านเองก็คือมัวทำแต่งานจนลืมใส่ใจความรู้สึกของคู่ค่ะ ต่อมาสำหรับท่านที่โสดนะคะ ท่านมีเกณฑ์ของการเจอคนเข้ามาชอบพอหรือเจอคู่จากการทำงานนะคะ งานนำพามาให้เจอนั่นเองค่ะ ส่วนในด้านของสุขภาพนะคะ ให้ท่านระมัดระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับอาการภูมิแพ้หรือว่าไข้หวัดนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ